ดีครับพี่น้อง พอกันใช้สายครับผมมือนี้ครับผม ปลามันครับผมนี่ฟังนี่จะเป็นปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ อีกายได้อยู่ฟังผลครับผม ตัวหนึ่ง บอกเสียงน้อยได้ครับอีกายนี่พี่น้องเสียงน้อยได้ คูอ่างครับผมคูอ่างหนุนอ่างตัวนั้น แต่ว่าผมไม่ได้เลี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแบ่งไปครับ นี่ครับผมเห็นต้นดูอยู่นี่พี่น้องต้นหนึ่งครับผม เขาพะเนียดมาก เก็บใบดูแซมพะเนียดหัวก็แล้วครับผมสับแหลกครับผมไม่ค่อยได้ออกช่วงนี้พี่น้อง ก็เลยว่าเช้า เที่ยงเที่ยงนี่ สายๆนี่พาบักสับแหลกมาซ้อมจะค้อนก่อนครับพี่น้องครับนี่มีนก นกสองกุกตัวหนึ่งขันอยู่นี่พี่น้อง นั่นครับ เดี๋ยวเอาบักสับแหลกไปขึ้นก่อนครับพี่น้องครับ ค้อนกับจังส่งหมอปันใดครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับผมบักสับแหลกขันแล้ว โอ้ยนกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องมันได้อยู่ครับผมโอ้ย ซื้อใดน้องพะเนียดมาเนี่ยพี่น้อง หายแล้วครับผม พะเนียดอยู่ซื้อใดวะพี่น้องเอ้ยนกมาเร็วโหดครับ ขยับใหญ่ต้นแล้วครับ โอ้ยเขาติดหน้าชั้นแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ลั่นแล้วครับพี่น้อง โอ้เห็นไม่ค่อยชัดครับใบไม้หลายโพด เอา เช็ดบอกสับแหลกครับผมพี่น้อง เสียงกลางครับผม สับแหลกโค้นองน้ำเนี่ยครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ้งครับผม โอ้ มาจิเขาเขาว่ายากครับพี่น้อง ติดซ่านนอกไปครับพี่น้อง เห็นมั้ยนี่พี่น้อง เหลี่ยมตาครับผม เดี๋ยวเสียงหน่อยครับผม เสียงหน่อยตัวนี้ ยังว่าท่านเขามาเสียงหน่อยตัวนี้ ใส่บางอย่างข้าวครับพี่น้องค้อนเก่าอีกแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง อืมนกครับพี่น้อง ผมที่ปลดแล้วก็จะใส่หมวกเก้าเนี่ยครับผม ใส่งาเก้าเนี่ยครับต่ำๆนี่ ผมปลดนกกันเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นค้อนเก่าอยู่โดนเติบครับพี่น้องบ่ออกมาทางนี้เลยนก เสียงขันอยู่ปลายางเสียงหน่อยตัวหนึ่ง บ่ออกมาทางนี้เลยครับพี่น้องนก สับแหลกขันอยู่พักหนึ่งแล้วบ่ออกมาเลยครับผมพูนที่อยู่ฟังปากปลาทั้งนั้นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างอ้อมไปทางพุ่นครับ เดี๋ยวเอาสับแหลกลงก่อนครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงๆนกมันก็จะเงียบเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงเช้าครับผมพี่น้องครับ นะครับสับแหลกอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะย่างพาพี่น้องย่างเราอ้อมไปทางพุ่นครับผมอ้อมไปปากปลาทางฝั่งทั้งนั้นครับ เพื่อมีต้นไม้มาเหมาะในใส่อีกครับพี่น้องครับ ค้อนนี่ผมมีมุมถ่ายจ่อยพี่น้องใส่ต้นดูคือเก่าครับผม หลบมาข้างหลังนี่ตีนป้านี่ครับผมพี่น้อง หลบอยู่ในป่าอ้อยครับมันมีมุมกล้อง มันตัวนี้มันจะออกว่าพี่น้องนี่ขันอยู่นี่ ตัวนึง ไอ้ต้นดูหน่อยนี่เขาครับ โอ้เสียงน้อยๆครับผม โอ้เสียงน้อยๆจัดจันแต่ว่า โอ้เสียงกลางเขาแล้วบ่พี่น้อง จะได้เนี่ย ก้อนนี้มุมกล่องบ่ได้ครับพี่น้อง ให้เขาใกล้แล้วครับพี่น้อง โอ้ใหญ่มาฝากปลาเนี่ยเขาแต่บ่เหยียบครับพี่น้อง เขามาสู่อยู่ มุมกล่องมัน โอ้ย ว่ามันบ่เหยียบพี่น้องเหยียบแล้วครับผม บ่ได้ยินเสียงพะเนียดลั่น นั่นครับผมเรียบร้อยครับผมพุ่น ดิ้นแล้วพุ่น โอ้ยว่ามันบ่เหยียบไหมพี่น้อง เขามาสู่ ว่ามันบ่เหยียบเหยียบครับผมเหยียบ ทางไหนหมดครับผม เสร็จแล้ววะนี่ เสร็จบอกสับแหลกสองเลยครับผมโอ้ปลานี่ โอ้ว่ามันบ่เหยียบไหม เหยียบตอนไหนบ่นี่พี่น้องเอ้ย อย่างคูมันจันจันเขา เงียบแท้ว่าซั่นก็บ่อยากขันปานใดว่าซั่น จะได้นกเหยียบแล้วครับผม นั่งอยู่ใกล้ก็บ่ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นไหมพี่น้องโอ้ยแนวใดวะ นะครับเรียบร้อยครับผมหมกสับแหลกเมียนอีกแล้ว ค้อนนี่ก็ว่าผาดครับผมป้าเก้าไปแล้วแต่ฝัดอ้อมมาทางหลังพี่ครับ โอ้ครับผมยางอ้อมมาแต่ทางหุ่นครับผม ยางอ้อมปลามาก็มาใส่ตน เอาเดี๋ยวลงกันครับพี่น้อง แต้มที่สองหมกสับแหลกครับผม ไม่เศร้าครับพี่น้อง เสาผมสิหอยไว้แต่ไม้ไผ่ท่อนเดียวครับผม เสาไฟเบอร์เนี่ย ที่ถอดออกแล้วก็ ไว้น้ำเลยครับ นกจังบัวระแวงครับนก นกเขานะไม่เห็นเสาครับ เห็นก็เป็นไม้ไผ่ท่อนเดียว ไม่จื้อบัดนี้ สองเลย หยุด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  ดินโพดเห็นว่ากระได ด่างกูจะขาดจะดินไหล สับแหลกสิตื่นห่วย หมดนกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่มันนี่เหยียบฟังทั้งนี้ทางเดียวเลยครับพี่น้องนกไหม เหยียบค้อนนี่ฟังเดียวเลยครับผมนกสองตัว เหยียบค้อนเดียวเลยครับผม เหยียบค้อนฟังนี้ครับพี่น้องขนเรื่อยๆเลยครับผม โอ้ยว่านกว่าท่านถือก ถ้านั่งอยู่ก็ขัน ขันหยุดหยุดไปสั่นเดี๋ยวก็คู่เนี่ยอย่างเนี่ยอยู่เรื่อยๆผมบ่ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นครับพี่น้องผมน่ะก็นั่งบังอัน ต้นอ้อยอยู่หันเพราะว่า มันอยู่ติดป่าอ้อยครับผมผมก็เลยบ่มีมุมถ่ายครับผมค้อนนี่ครับพี่น้อง ก็เลยได้ยินแต่เสียงแหละครับผม เอาผมจะพาบักสับแหลกเมื่อละครับ ช่วงนี้เที่ยงแล้วครับผมเที่ยงกว่าแล้วครับสิบ่ายโมงแล้วครับพี่น้อง สองแต้มครับผมสับแหลกจัดให้คลิปนี้ครับพี่น้อง หมันนี่ดีครับผมสับแหลกใส่สองค้อนสองตัวเลยครับผมลาพี่น้องไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ